ได้ก็บ่เคยหรอก
สวัสดีครับ วันนี้ครับเรามาดูถนนสายรอบเมืองครับ ช่วงนี้นะครับ ถนนสายรอบเมืองจะมีรถบรรทุกเยอะมากนะครับเหมือนตอนนี้เราขับอยู่ นะครับ ก็จะ เห็นอยู่นะครับ เรานับดูครับหนึ่งครับ เจอแล้วครับคันที่หนึ่งครับ นี่ครับ ตามด้วยคันที่สองนะครับ แล้วก็คันที่สามนะครับโอ้โหเยอะมากครับ คันที่สี่นะครับ คันที่ห้าครับโอ้โหแค่ขี่แป๊บเดียวแล้วก็อยู่ข้างหน้าเราอีก3คันนะครับ ดังนั้นใครขี่แถวนี้นะครับ ก็ระมัดระวังนะครับ รถบรรทุกเยอะมากนะครับ ฝากระมัดระวังนะครับ การขับขี่ รถบรรทุกขับเร็วนะครับ ตรงนี้ครับขนหนักขับเร็ว นะครับ เรามาดูว่าเขามาทำอะไรกันแถวนี้ทำไมรถเยอะจัง ที่แท้เขาเอาดินมาเทหรือเปล่าแถวนี้ครับดูครับโอ้โหดูรถสิบล้อเลี้ยวแถวนี้เยอะมากครับ นี่ครับนี่ครับดูครับรถสิบล้อครับ เราจะหลบให้เราไหมครับนี่ครับรถสิบล้อเยอะมากครับ มาถมดินแถวนี้ครับ ฝุ่นผงเยอะมากครับ ส่วนหนึ่งก็มาทิ้งที่นี่ครับ มาโยนลงตรงนี้ นะครับ ดินแถวนี้มาจากห้วยวังนองแน่นอนครับ มาจากห้วยวังนองนะครับ ครับสวนกลับมาอีกหนึ่งคันครับเขาจะเททิ้ง เทเก็บแถวนี้หลาย ระดับมากครับโอ้โหฝุ่นเยอะครับ ตอนนี้เราก็จะ ขับรถยนต์ข้ามทางในส่วนของ สะพานมูลน้อยนะครับมูลน้อยแห่งที่2ครับ ก็ยังมีรถสิบล้ออีกเยอะครับ เขาไปที่ไหนอีกครับ เราก็จะไล่ตามไปดูครับ ขับช้าๆอันตรายนะครับ ตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ขับช้าๆอันตรายครับ แต่ดูรถสิบล้อครับ ดูครับ ฟึด ฟึด โอ้โหครับ เยอะมากครับรถสิบล้อครับ น่าจะประมาณสัก 50-60 คันนะครับ วิ่งไปวิ่งมาอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะตามไปดูอีก3คันนี้ครับขนไปเทตรงไหนบ้างครับ เราก็จะไล่ตามไปดูเรื่อยๆครับ ถนนตรงนี้ก็ ถือว่าเป็นเส้นทางที่ใช้ได้เลยครับ เราตาม10ล้อไปดูครับ แล้วก็มี10ล้อสวนมาอีกหลายคันพอสมควรครับ ต่อเนื่องกัน เยอะมากครับ ก็ไล่ตามไปดูครับรถ10ล้อคันนี้เขาจะไปที่ไหนครับ ไล่ตามไปดูครับรถ10ล้อเยอะครับ
อ้วนมันจะอ้วกอ้วน
นี่ครับโอ้เบรกแล้วครับโอ้มีไฟตีฉุกเฉินด้วยนี่ครับ แล้วเขาก็จอดครับพี่น้องครับ
3 คัน 4 คันไม่ได้ข้างหน้า
แล้วเขาก็จะเลี้ยวลงไปข้างล่างครับอ๋อมันเป็นทางเลี้ยวนี่เองโอ้10 ล้อสวนกันมาอีกเยอะครับ
หืม
โอ้มีตำรวจด้วยครับโอ้โหตำรวจทางหลวงครับพี่น้อง
เอาพัดไปโผด เอาพัดไปโผด
10 ล้อมาครับ10 ล้อมา นี่ครับตำรวจทางหลวงครับโอ้โหจับความเร็วตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย อ๋อก็จะมีรถอะไรมาจอดอยู่ตรงนี้ครับรถเสียหรือเปล่าครับ โอ้น่าสงสารมากครับรถเสียครับพอดีเราไม่มีน้ำมันนะครับเราก็เลยไม่ได้อยู่ช่วยครับเราจะตามไปดูว่ารถ10 ล้อเหล่านี้ไปที่ไหนครับ บริเวณนี้ครับก็จะมีสระน้ำครับข้างล่างนะครับข้างล่างเยอะใหญ่มากครับ นี่ครับจะเห็นที่จุดเขาจะเอามาเทแล้วครับมันจะเป็นในส่วนของเศษหินนะครับ ถ้าเศษหินจะมาลงที่สระแถวนี้ครับนี่ครับ สระอโนดาตครับสระอโนดาตใหญ่มากครับ แต่ก่อนก็ขุดดินเอาไปใช้ประโยชน์ถมที่เยอะแยะเลยครับตรงนี้ครับ แต่ตอนนี้เอาหินเอาดินที่เป็นจุดแข็งๆนะครับเอามาทิ้งที่นี่ครับ เป็นของนายทุนนะครับ เราไม่บอกว่าเป็นนายทุนไหนครับ ไปต่อไปครับตัวนี้ก็คือเส้นทางไปยังท่ากกแคนะครับใครที่สัญจรผ่านไปผ่านมาก็ ระมัดระวังครับตอนนี้ครับ10 ล้อลงไปข้างล่างนู่นนะครับ ด้านข้างนะครับนู่นครับเทลงไปนู่นเยอะเลยครับ ก็จะทำเป็นที่กำลังถมที่ด้วย อุปกรณ์แข็งๆเศษหินเศษดินครับตรงนี้นี่เองครับ เขาเอามาเทที่นี่ครับนี่ครับเทเสร็จก็ขึ้นฝั่งนี้ครับ นี่จากระดับความสูงครับไปแล้วครับโอ้โห พี่น้องครับ ไม่ต้องนึกถึงมอไซค์ขี่ตามเลยครับขับแบบนี้ครับ โอเคครับก็พบกันคราวต่อไปครับ